สวัสดีครับ ดูดวงกับหมอสองชัวร์ปราบนะครับผมเป็นประจำฮะทุก 15 วันนะครับรายปักษ์นั่นเองนะฮะ ครับ มาดูกันเลยดีกว่าสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะ ได้ Queen of Wands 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 ฮะไม้เท้านะฮะราชินีแห่งไม้เท้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานการเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นในรายปักษ์ 15 วัน15 มกราคมถึง 31 มกราคมเป็นต้นไปนะฮะช่วงต้นปีคุณก็มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานการเรียนนะฮะมกราคมก็ใกล้จะสอบไปภาคก็จะประมาณกุมภามีนานะฮะใครที่เกิดวันอาทิตย์ก็ ขยันอยู่แล้วก็ดีไปฮะจะเรียนได้ผลการเรียนที่ดีแล้วก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาฮะอาจจะมีแบบเพื่อนๆแนะนำให้ไปเรียนตรงนู้นทางนี้หรือว่าการอ่านหนังสือที่เราคาดหวังไว้ตั้งใจไว้คณะที่เราเลือกไว้ก็จะน่าจะสำเร็จเร็วๆนี้นะฮะส่วนใครที่ทำงานทำการอยู่ก็หลังจากได้โบนัสมาหัวหน้าชมมาต้นปีน่าเป็นโอกาสดีที่อาจจะมีการขยับขยายงานหรือว่าโชว์ผลงานโชว์ฝีมือที่เราเคยทำไว้นะฮะน่าจะเจริญก้าวหน้าขึ้นรวดเร็วขึ้นฮะ15 วันนี้สบายใจหายห่วงฮะ ส่วนที่เกิดวันจันทร์ เอ้ย ครับได้ใบเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเหมือนเมื่อกี้ครับได้ดูของวันอาทิตย์ใช่ไหม กอเทปอีกรอบก็ได้นะกอเนี่ยลาก bar space bar ข้างล่างเนี่ย เหมือนกันเลยเปลี่ยนวันที่เป็นวันจันทร์ครับผม สำหรับที่เกิดวันอังคารครับ ที่เกิดวันอังคารครับ โอ้ Ace of Pentacles ไพ่หนึ่งเหรียญนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินครับไพ่เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องการเงินทั้งหมดเพราะฉะนั้นรายปักษ์15 วันครึ่งเดือนหลังของมกราคมต้นปีนี้เลยวุ้ยปีใหม่คุณก็ น่าจะมีการเงินที่ดีต่อเนื่องมาอยู่แล้วฮะหนึ่งเหรียญ ได้โบนัสได้เงินของขวัญปีใหม่ได้ทรัพย์สินโชคลาภมานะฮะเพราะฉะนั้น เริ่มการเริ่มเนี่ยอาจจะไม่ได้มีรู้สึกว่าจะมีโชคลาภก้อนใหญ่หรือจะมีคนเอาอะไรมาให้แต่ว่าคุณจะได้การเริ่มต้นเรื่องการเงินใหม่ๆทางใหม่ๆที่ดีเร็วๆนี้ฮะถ้าทำงานอยู่อาจจะมี เขาเรียกอะไรปันผลโบนัสหรือว่า เงินที่ได้จากหน้าที่การงานเนี่ยมากขึ้นหรืออาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆที่มีเงินเดือนมากขึ้นนะฮะส่วนน้องๆหนูๆก็อาจจะไม่ได้มองเรื่องเงินอาจจะเป็น โชคดีจากความพยายามที่เคยสั่งสมมาแล้วนะฮะถ้าพูดเรื่องการงานการเรียนหรืออะไรอย่างนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวที่เราอ่านหนังสือมาเต็มที่ใกล้ๆสอบอะไรเงี้ยเราได้ใช้ฝีมือใช้ สิ่งที่ลงแรงที่ปลูกเอาไว้ฮะจะเก็บเกี่ยวผลเร็วๆนี้ โชคดีนะฮะ วันพุธนะพุธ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 โอ้ The Head of Friends ได้ไพ่สังฆราชนะเป็นไพ่ใบใหญ่นะไพ่สังฆราชน่าจะเป็นเรื่อง สิ่งที่นิ่งๆหน่อยสิ่งที่ รู้สึกว่าต้องใช้เวลาขบคิดใช้เวลาในการตัดสินใจฮะไพ่สังฆราชก็น่าจะพูดถึงเรื่องช่วง15วันนี้นะคนที่เกิดวันพุธน่าจะมีเรื่องใหญ่ๆมาให้ตัดสินใจนะฮะสังฆราชต้องทำตัวยังไงฮะก็ทำตัวนิ่งๆ ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นการค่อยๆตัดสินใจใช้พลังความคิดเยอะๆฮะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาช่วงนี้คนที่เกิดวันพุธเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเลยทำตัวให้นิ่งทำตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ถอยออกมาอยู่บนบัลลังก์มองปัญหาค่อยๆตัดสินใจค่อยๆแก้ปัญหาไปจะดีกว่าฮะอย่าทำตัวเป็น พระใหม่อะไรที่แบบใจร้อนเข้าไปอย่างนี้ไม่ดีแน่นอนฮะก็ให้ระวังทุกการตัดสินใจในชีวิตนะฮะการงานการเรียนการเงินความรักทุกอย่างเลยฮะระวังระวังหน่อยครับ วันพฤหัสนะฮะ วันพฤหัสฮะ Queen of Pentacles ราชินีแห่งเหรียญฮะวันพฤหัสสำหรับท่านผู้หญิงแล้วกันท่านผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสนะฮะน่าจะมีโชคลาภเร็วๆนี้หรือการลงทุนที่ใช้เงินลงทุนเงินเก็บเงินออมใครฝากแบงค์ไว้ซื้อสลากอะไรจะได้ปันผลจะได้โชคกลับคืนมาเร็วๆนี้นะฮะส่วนใครที่กำลังจะลงทุนหรือมีการใช้เกี่ยวกับเรื่องการเงินใช้เงินเก็บไปลงทุนอะไรหรือการมาค้าขายอยู่น่าจะโชคดีครับคุณผู้ชายก็ด้วยแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าคุณผู้หญิง วันศุกร์ครับ ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงครับวันศุกร์นะครับ ไพ่ Death ครับ The Death เขาเรียกว่า ระดับ2แล้วกันความน่ากลัวระดับที่2นะฮะเดี๋ยวอาจจะเฉลยหน่อยระดับที่1น่าจะเป็น Hangman ระดับที่3น่าจะเป็น The Tower นะครับถ้า Tower ก็อาจจะให้ระวังทุกอย่างในชีวิตครับ Death น่าจะเป็นไพ่เตือนระดับที่2นะเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันศุกร์ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ทำงานใช่ไหมฮะเริ่มมีปัญหาฮะให้ระวังระวังเลยปัญหาหัวหน้าปัญหากับเพื่อนร่วมงานใจเย็นๆครับ วันเสาร์ครับสุดท้าย โอ้ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ส่วนใหญ่ฮะยกเว้นวันศุกร์ครับน่าจะมีเงินมีโชคลาภกันตลอดทั้งสัปดาห์เลยครึ่งเดือนนี้เลยครึ่งเดือน15วันนี้เลยมกรา Nine of Pentacles ก็จะเป็นอัศวินแห่งเหรียญ น่าจะมีโชคลาภมาคุณผู้ชายน่าได้โชคลาภที่ดีเลยคุณผู้ชายที่เกิดวันเสาร์นะฮะหรือจะมีผู้ชาย รูปร่างสันทัดอายุไม่มาก ถ้าใครทำงานติดต่อเกี่ยวกับอย่างนี้หัวหน้าเราเป็นผู้ชายไม่หนุ่มไม่แก่มากกลางๆอะไรอย่างนี้เขาก็นำโชคลาภทำหน้าที่การงานการเงินที่ดีมาให้เรานะฮะหรือคู่รักเราอายุไม่มากดูแล้วร่างสันทัดคล้ายๆดั่งอัศวินก็จะนำโชคลาภเงินทองมาหรือใครที่ไม่ได้มีใครเกี่ยวข้องเลยจะมีโชคลาภจากผู้ชายนะฮะรูปร่างประมาณนี้นำโชคลาภมาให้นะครับใครลงทุนใครทำเกี่ยวกับการเงินทำงานอะไรน่าจะมีโชคลาภโชคดีตลอดเลยครับวันเสาร์นะฮะ อ่ะหมดครับ หมดเวลาเวลาหมดนะเพราะฉะนั้นพบกับหมอสองดูดวงชัวร์ป้าบได้ใหม่อีก15วันต่อไปทาง www.paradoxchannel.com ที่นี่ที่เดียวครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
Bismillah,
Let me go.
Mamma mia.